ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนวัดธงไทยรามปลั่งอุปถัมภ์ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตสอง โรงเรียนที่จะส่งเสริมให้นักเรียนเรียนดีมีความสุข ด้วยรูปแบบการบริหารงานแบบ ที ที อาร์ ที โมเดล ที่จะส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนให้มีมาตรฐาน มุ่งเน้นคุณธรรม เป็นผู้นำเทคโนโลยี นำโดยผู้อำนวยการสุชาดาสนธิรอด ผู้อำนวยการโรงเรียน รวมไปถึงคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบแปด คน ดังนี้ นางสาวโชติรสเพชรโต ครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่ง นางสาววันธนีจันหอม ครูประจำชั้นอนุบาลสองและสาม นางสาวดารวรรณจันหอม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวอุทัยวันทกลกวิน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นายฉัตรชัยศรีบุปผา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นางคมคายแสงสว่าง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นายณัฐพลปั้นทอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นายเศรษฐชัยปานศรี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางสาวพิสุทธิลักษณ์พงโอสถ นางสาวคันธรสศรีมาเหล็ก ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นายพรประเสริฐบางหลวง นางสาวบุษกรเมืองอิน ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง นางจันทิลาจันทวงศ์ นางสาววรัญญาทองถนอม ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นายประสาทจันทวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวปัทมาพรชูขุนนำ เจ้าหน้าที่ศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชน นางสาวสุนิตาสร้อยจำปา ธุรการโรงเรียน และนายชูเกียรติทองจันทร์ พันโลง โรงเรียนวัดธงชัยรามปรังอุปถัมภ์ มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลห้วยเกต อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร โดยได้รับความร่วมมือในการจัดกิจกรรมเพื่อการศึกษาเป็นอย่างดี จากชุมชนห้วยเกต และวัดธงไทยราม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้เตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน เพื่อให้เป็นปีการศึกษาที่นักเรียนจะต้องเรียนดีและมีความสุข ตอบสนองนโยบายสพท.ที่จะยกระดับให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ พัฒนาทักษะร่วมกับการมีคุณธรรม และเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี โรงเรียนให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน โดยมีการประชุมวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน โดยคณะครู กรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง มีการวางแผนหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรประจำวิชา และหลักสูตรท้องถิ่น การพัฒนาสื่อการเรียนการสอน เพื่อได้มาซึ่งกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้จัดเตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่ให้พร้อมใช้งาน ปรับปรุง พัฒนา ให้มีความสวยงาม สะอาด ปลอดภัย และมีประโยชน์สูงสุด ห้องเรียนและห้องพิเศษต่างๆ พร้อมสำหรับการเรียนรู้ และเพื่อตอบสนองนโยบายโครงการ สุขาดีมีความสุข โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำนักเรียน และดูแลให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ โรงเรียนมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อรองรับเหตุฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้น โดยมีผู้อำนวยการ คณะครูและนักเรียน ได้ซักซ้อมและทำความเข้าใจ เพื่อลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นักเรียนทุกคนได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่าย โดยเป็นค่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆ ค่าชุดรูปแบบ ค่าหนังสือ และอาหารกลางวัน รวมไปถึงทุนการศึกษาต่างๆ โดยมีการวางแผนร่วมกัน นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และผู้ที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวัดธงไทยรามปลั่งอุปถัมภ์ มีความพร้อมอย่างมาก ทั้งทางด้านวิชาการ ทางด้านความปลอดภัย สามารถสร้างความมั่นใจให้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง ประชาชน และสังคม โดยมีแนวทางการจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างประสบการณ์ สร้างอาชีพ และสร้างความปลอดภัย รวมไปถึงการดูแลคุ้มครองนักเรียนในทุกมิติ เพื่อให้มีการเปิดเรียนอย่างมีความสุขต่อไป